สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า มาดู บุคคลเนี่ยเหรอคะ โอ้โฮ มีแต่ผู้คนห้อมล้อมค่ะ เจ้าชู้ดูสิ มีเสน่ห์ โอ้ ผู้คนห้อมล้อมดูสิ โอ้โฮ คือแบบใครเข้ามาก็ ก็ ก็จัดให้อะนะ นี่เห็นไหมเนี่ย ถ้วยเต็มเลย เออ ใครเข้ามาก็มาสิ มาสิ เดี๋ยวป๋าจัดให้ อะไรเงี้ย เออ มา อืม นี่ไง The Devil เออ มา ใครเข้ามา มาเดี๋ยวป๋าจัดให้ อืม คือเขาจะทำให้ผู้คนแบบลุ่มหลง หลงเสน่ห์เขา อะไรเงี้ยนะ เป็น The Devil แล้วนะ คือพันธนาการเขาอะนะ ให้ผู้คนรักชอบเขา อะไรงี้นะ อืม แต่ ดูเหมือนว่า อะไรนะ แต่จอมปลอมอะเราว่านะ หรือการกระทำเขาเนี่ยนะ ที่เขาทำไปนะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะโดน โดนชักจูง โดนจูง โดนจูงจมูกเองมากกว่าสิ่งที่เขา ที่คิดจะทำอะนะ เขาคิดว่าเขาจะทำสิ่งนี้ใช่ไหม แต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นเขาเองที่ติดกับดักของตัวเขาเอง นี่เห็นไหม กับการที่เขาทำแบบว่า เออ นี่ไง มีความสุขเหลือเกินกับการกินเที่ยว The Fool นี่ก็คือ เป็นผู้ชายที่รักอิสระมาก ต่อให้มีครอบครัวแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็ยังเป็นคนที่แบบว่าต้องการอิสระในทางความคิด หรือแม้แต่สิ่งที่เขากระทำแสดงออกมานะ หรือมีแฟนอยู่แล้วก็คืออะไรที่เขาอยากทำ อยากจะมีแฟนเพิ่มหรือทำอะไรเงี้ย เขาก็ ก็ทำ คือไม่เกรงใจอะนะ เออ อยากทำก็คือทำอะ มันเป็นสิทธิของฉันอะไรเงี้ย ฉันจะทำอะ คือมันเป็นเรื่องของฉัน ฉันทำ มันเป็นตัวของฉันอะ ฉันทำอะไรก็ได้ ต่อให้แต่งงานแล้วก็ตาม แต่ผู้ชายคนนี้เดี๋ยวเขาจะติดกับดักตัวเอง อืม ตอนนี้เหรอ เราว่าติดแล้วแหละ และสิ่งนี้นะ เขาคิดว่ามันจะทำให้ผู้คนลุ่มหลงเขาใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นว่าเขาอะติดกับดักกับกิเลส กับสิ่งที่เขาเข้าไปพัวพัน กลับกลายเป็นเขาเองที่ติดกับดักกับสิ่งนี้นะ ดีไม่ดีนะ ก็อาจจะโดนหลอกหมดเนื้อหมดตัวนะ กับ อ่า สิ่งที่เขาเข้าไปพัวพันนะ อ่า เรื่องการเงิน ผู้หญิงรักซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะทำให้เขานะ หมดเนื้อหมดตัว โดนหลอก โดนพาไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีอะ สิ่งที่มันเป็นเทาๆอะนะ เออ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องที่มันไม่ถูก ไม่ถูกกฎหมายอะ เออ ไม่ถูกกฎหมาย อาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันร้ายแรงก็เป็น เป็นได้ แต่หมายถึงว่าเรื่องผิดกฎหมายก็ประมาณว่า อ่า รักซ้อน รักซ้อนนี่ก็ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหม เออ เนี่ย เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ ไม่ใช่ว่าทำอะไรที่แบบ หรือถ้าโดนหลอกลงทุนอะไรอย่างงี้นะ ก็จะหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันนะ จะโดน จะโดนหลอกนะผู้ชายคนเนี้ย และมีเกณฑ์หมดเนื้อหมดตัวด้วย แต่สิ่งนี้เหรอ ก็เกิดจากการกระทำของเขาเอง เพราะว่าเขาต้องการใช่ปะ ให้เกิดขึ้น ให้ผู้คนหลงไหลเขาใช่ปะ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาติดกับดักตัวเอง ไปหลงอยู่กับสิ่งนี้เองอ่ะ คือ หลงอยู่กับ สิ่งจอมปลอม เออ เอาที่สบายใจนะจ๊ะ อือหือ